ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ Over Top Up นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ กิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ Over Top Up นะฮะ เพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ยสองร้อย บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผม รางวัลใหญ่ก็คือ พี เอส ไฟว์ Spider-Man สอง Edition นะครับผม แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผม ลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม ยิงเข้ารอบนี้ได้แน่ๆแหละ เพราะว่าพลาดมาเยอะแล้ว ไปนะครับผม ยิงเข้า โอเค ยิงเข้าแล้วได้แล้ว คนอื่นก็ได้หมดแล้ว เหลือผมคนเดียวแล้วมั้ง นะโอเค มา ยิงเข้าก็รับฟรีดีครับผม ยิงเข้าก็รับฟรีดีครับผม โอเค กว่าจะได้แล้วคนอื่นก็เปิดจนแบบได้เล่นกันถึงไหนแต่ไหนแล้วก็ไม่รู้ เล็บ อันนี้เล็บสี่ปะ เล็บสี่รู้สึกว่าจะเป็น ห้าหมื่น จี พี นะครับผม เล็บสี่ห้าหมื่น จี พี เล็บสี่ห้าหมื่น จี พี เล็บห้า เล็บเจ็ด โอ้โห เล็บสิบหนึ่งร้อยทอง โอ้ยาวๆ เล่นกันยาวๆ เล่นกันยาวๆ นะครับผม โอเค ได้แล้ว ได้เปิดแล้ว มา ยิงเข้าแล้วก็มารับฟรีตรงนี้นะครับผม มารับฟรีตรงนี้นะฮะ รับฟรีตรงนี้ แล้วก็ไปเปิดกันนะครับผมสำหรับแพ็ค Daily Game ฟรีนะครับผม นะเขาเรียกแพ็คอะไรผมเป็นสักอย่างอะเบอร์ไวเบอร์ไวแล้วสักอย่างนะฮะ มาสอง ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี นี้ ไอ ดีแรก เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน อิตาลีคลับนะ อิตาลีคลับ อิตาลีคลับก็เป็นเตโอที่ดีที่สุดนะ และตัวผมว่าเตโอเจียม เจียมแล้วแบบคุ้มอะของฟรีที่คุ้มมากเตโอนะ มานะครับผม ดิเอโก้มาราโดน่านะครับผม คอสตากูต้านะคริสเตียโน่สามคนนี้เท่านั้น สามคนนี้เท่านั้นนะครับผม โอเคนะสามคนนี้เท่านั้น สามคนหลังอ่ะ คนแรกไม่เอานะมา ได้ไหม ได้ไหมนะได้ไหม ครั้งแรก ไป ไป ใครวะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะ ไม่มีพลุเลยนะ ไม่มีพลุ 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 สวยนะครับผม เดโก้มาราโดน่านะฮะเจมเจมนะครับผม เจมเจมนะฮะ เออ สวย เข้าปะเนี่ยไม่เข้าแล้วนะเมื่อกี้ หมงก็ไม่เข้าแล้วน่ะเฮ้ย ลูกนี้สวยงามครับผม เดียโก้มาราโดน่านะโอเค งามงามเจียม งามงามเจียมเจียมนะครับผมหมดได้ดีละหนึ่งครั้งนะตอนนี้นะมันก็จะมีให้เล่นเรื่อยๆนะนะเอาง่ายคือ สุดท้ายแล้วทุกคนจะได้ครบทุกคนแต่จะได้ช้าได้เร็วอาจจะได้ปีหน้ากลางๆปีอะไรเงี้ยก็มันก็นานอ่ะนะ ลุ้นไปก่อนโอเคไอดีแรกผ่านไปไปต่อไอดีที่สองนะครับผมไปฮะโอเค ไอดีที่สองนะครับผม คอสตากุต้า คอสตากุต้า คอสตากุต้าเท่านั้น นะครับผม คอสตากุต้าเท่านั้นเพราะว่าโด้ผมได้แล้วไอดีหนึ่งไอดีที่ไม่ได้คลิปเดี๋ยวเอาอันนี้ไม่ใช่ตกใจ โอเคคริสเตียนพูลิซิต นะครับผม คอสตากุต้า คอสตากุต้าเท่านั้นจะสมหวังไหมหรือว่าต้องรออีกหลายเดือน นะครับผมไป นะ คอสตากุต้า น่าจะเป็นโรนัลโดว่ะหรือไม่ก็ อ่าโกโบนะครับผม ไม่โดว่ะโอเค โอเค นะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดไม่แย่แม่แต่จริงๆอยากได้คอสตากุต้านะ นะโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับผมโดก็ได้นะครับผม ส่วนโดส่วนโดโชว์ไทม์เนี่ยก็วัดดวงไปแล้วไม่ได้ ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ นะครับผมโอเคนะโอเคเวอร์ชันนี้เนี่ยวิ่งเร็วสุดผมว่าน่าจะเล่นง่าย น่าจะเล่นง่ายถ้าวิ่งเร็วอ่ะน่าจะเล่นง่ายเพราะว่าจังหวะเลี้ยงจังหวะกระชากเนี่ยผมว่าไปกับบอลได้ดีนะครับก็บอลลูนแค่เก็บสกอร์หาช่องว่าจะดีว่าจะได้ดีหรือเปล่านะสำหรับโรนัลโดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเปิดแพ็คฟรีนะครับผม Daily Game นะก็ถือว่า โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ มาราโดน่ามาโรนัลโดมาขาดแค่คอสตากุต้านะครับผมส่วน อ่าโกลบอลเนี่ย ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่อยากได้เอาจริงไม่อยากได้ นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.